ครับสวัสดีครับพี่น้องพี่น้อง เปลี่ยนแผนกครับมื้อนี้
ได้ขี่รถ
พอดีมาเฮ็ดงาน ขุดคลองครับ เจ้าของนี่เพิ่นอยาก เอาดินมาใส่ทางแน่นะครับเฮาก็ รับจอบไปครับผม มีเรื่อง Mazda บี ที ห้าสิบ ครับพี่น้องมาอัปเดตให้พี่น้องได้ชมกันได้ฟังกันครับผม เมื่อวานนี้ผมเข้าไปดูครับ ความง่วงบ่ทันหายความคุ้ยกับเขามาเอิ้นแม่นบ่ <laughs> ภาษาโบราณเพิ่นว่า ความวัวยังไม่หายความควายก็เข้ามาแทรก ไอ หมายถึง รถ บี ที ห้าสิบ ครับยังไม่จบ ไอตัวนี้ก็จะ บเกนหัวครับบเกนฟ้าสูบหัว น้ำดันครับ แต่ว่าตอนนี้มันยังทำงานได้นะครับอันนี้ส่งเคมได้ครับไม่เป็นไร ตอนนี้เคมได้ครับเคมฟรีนะครับ ถ้าเคม อ่าประเก็น เปลี่ยนประเก็นแล้วไม่หายนะครับ เขาก็จะเปลี่ยนเครื่องให้นะครับอันนี้อ่าอันนี้ก็น่าเชื่อถือครับน่า น่าไว้วางใจอยู่นะครับ แต่มาด้าเฮานี่ดีพี่น้อง เบิดหลายโพดเว้ย รถคันหน่อยๆมันคือเบิดหลายแท้ หลายๆคนก็จะมองว่า ทำไมไม่ไปซ่อมข้างนอกทำไมไม่ไปซ่อมอู่ข้างนอก นี่เบิดตักแสนสี่ คือ มันคือเบิดหลายเถอะจังซี่นะครับพี่น้อง เรามีคนคอมเมนต์มา ถามว่ารุ่นอื่นยี่ห้ออื่นเนี่ย มันสิเบิดหลายส่ำนี้บ่นะครับ ผมลองสอบถามดูแล้วครับพี่น้อง มันบ่ได้แพงน้ำแบรนด์นี่ครับ Mazda Ford เนี่ยครับผม หลายๆคนคิดว่าอะไรแพงนะครับที่จริงแล้ว ราคาเท่ากันนะครับสูสีกันนั่นแหละ กับยี่ห้ออื่น เพียงแต่ว่า ไอ้แบรนด์อื่นน่ะ เขามีของเทียบหลายนะครับ มีของเทียบของ ของเทียบของเทียมเนี่ยมันเยอะนะครับ ของเทียบนี่ ของที่เขาผลิตขึ้นมาเพื่อ อย่างสมมติว่าโตโยต้าอย่างนี้ครับสมมติว่าอีซูอย่างนี้ครับ เขามี มันมีของเทียบเยอะมันก็เลย มันก็เลยถูกครับผม มันก็เลยมีราคาให้เลือกหลายหลายอย่างนะครับ ให้เลือกหลายเกียรติหลายราคา แต่ว่าถ้าถามว่า สมมติว่าโตโยต้าสมมติว่า อีซูนี่ครับ เข้าไปซ่อมในศูนย์เนี่ย เปลี่ยนเครื่องใหม่อย่างนี้นะครับเปลี่ยน อะไรของแท้ของใหม่เนี่ยครับ มันจะหมดเท่าไหร่ครับ ผมลองสอบถามดูแล้วเท่าเท่ากันครับผม ดีบ่ดีโตโยต้านี่แพงกว่าพร้อมนะครับ <laughs> พี่น้องแพงกว่าพร้อมนะครับ ผม ผมก็เลยว่าเออ ที่คนมาคอมเมนต์นี่มาบอกว่ารถ Ford รถ Mazda นี่ครับมันอะไหล่แพงมานั่นน่ะที่จริงแล้วมันไม่ใช่ครับมันขึ้นอยู่กับคุณน่ะจะเลือกใช้ สิเลือกใส่ของแท้บ่หรือว่าสิเลือกใส่ ของเทียมนะครับหรือว่าของเทียบนะครับ ถ้าใส่ของแท้มันแพงเบิดครับผมแพงเบิดเลย ซ่อมตามศูนย์นี่ ซ่อมศูนย์นี่แพงทุกยี่ห้อครับผม อืม จริงครับลองดูเลยครับถ้ารถคุณเสียนะ ถ้ารถคุณเป็นรถแบรนด์ของตลาดนะครับลองมึงนะครับ
เอาของแท้ซะบ่
เอาของแท้ใส่เบิดนี่ แพงคือกันครับ ซ่อมศูนย์นะครับคือ เขามีประกัน นะครับเขามีประกัน ถามว่ามันแพงไหมนะครับมันก็แพงอยู่แต่ว่าเขาก็มีประกันเนาะ อะไรมันเป็นของแท้เขานะครับแต่ว่ายี่ห้อของ Mazda Ford นี่มันมันบ่มีของก๊อป นะครับ มันไม่มีของ ของเทียบ หรือว่าถ้ามีก็อาจจะไม่ได้มาตรฐานอย่างนี้ครับผมคนก็เลยไม่นิยมไป ไปซ่อม ตามข้างนอกนะครับหรือว่าถ้าซ่อมก็ ก็อาจจะไม่จบครับผม อาจจะไม่จบนะครับ ของก๊อปมัน ยังลูกสูบจังสิครับ ลูกสูบ ของแท้จังสิ มันก็บ่มีครับ มันมีแต่ของของเขาเท่านั้นครับเขาบ่ให้อะไรแท้เขาออกมาหลุดออกมาขายนำตลาดข้างนอกครับ โอ้ พวงมาลัยก็ดีด
แขน
เพิ่นเอายี่สิบเที่ยวพี่น้องนี่ ก็เลยตอบประเด็นครับคนถามมาหลายนะครับคน ให้ ให้มาหลายนะครับ
ไป
ผมก็สอบถามเบิ่งครั้งแล้วแหละนะครับราคามันก็ ถ้าไปซ่อมข้างนอกน่ะ ก็เบิดเบิดหลักแสนคือกันนะครับหรือว่าเฉียดเฉียดแสน เกือบจะหมดแสนนะครับก็เกือบแสนเหมือนกัน แต่ว่าเราจะได้ของที่
ไม่แท้
ที่ยังไงนะครับลูกถูกลูกสูบอย่างนี้ก็ไม่ใช่ของแท้นะครับ เออลูกสูบก็แม่นของแท้ อาจจะเป็นของถอดหรือว่าอาจจะเป็นของเทียบ อืม แหวนนี่สิครับ อันนี้เราเราได้เสื้อใหม่เลยนะครับเป็นเสื้อสูบใหม่เลย
คันของใหม่คันบ่แท้มันก็
ของใหม่หมดนะครับ
คราวเดียวมันก็ห่าง แม่นบ่
เลยซ่อมศูนย์นะครับเลือกซ่อมศูนย์ แต่ว่าราคารถมือสองนี่ถูกถูก
ซื้อได้คันหนึ่ง
สมมติว่าซ่อมเฮาซ่อมแล้วเที่ยนี้ปึ๊บ สมมติว่าอยากขายนี่ ขายได้สองแสนกว่าบาท ซ่อมเบิดแสนกว่าขายได้สองแสน
จะสิขายไปยัง
ซื้อรถนี่โอ้ พี่น้องเลย แต่ว่าถ้าบ่มีมันเฮาก็
บ่ได้ไปหา
บ่ได้ทำงานหาเงินครับบ่ได้ใช้ได้สอยบ่ได้ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเป็นงานเนาะพี่น้องเนาะมันเป็นงาน เอาละไว้ใส่ใส่ว่า
เดี๋ยวแต่หลุม
ใส่ตรงนี้บ่
หลุมแบบแทงน้ำ แทงน้ำพอเราเห็นนั่นขึ้น ใหญ่ๆแล้ว
ไอ้ ซ่านนี่ก็สิได้ซ่อมอีก
ปาเจโร่จะได้ไปเปลี่ยน
ปาเจโร่ก็
ประตูเปิดบ่ได้ข้างนึง
ประตู ประตูกับ เซ็นทรัลล็อกห้างอีกแล้ว
ข้างนึง
ตัวหนึงอ่ะ
เปลี่ยนได้
มองหันเปลี่ยนข้างซ้ายวันนี้ห้าง
ทางข้างล่างอีก
ห้างข้างหลังเปลี่ยนข้างหน้าห้างข้างหลังครับโอ้ เซ็นทรัลล็อกเลยมาห้างดูครับ
ได้ไปหาเขาอยู่ เปิดเขาได้ข้างเดียว
เอาเอาเอา ไปใส่วะ
มาก่อนมาก่อน หน้าก่อนแล้วค่อย
มีสายไฟบ่ซื้อเนี่ย
สายไฟ น่าสิเห็นนะ มีมีสายไฟอยู่ อยู่ขอบอันนั้น เห็นยายๆนี่ เห็นยาก จากว่ายายๆไม่หลับ
โอ้
หลุมซื้อนี่
มัน เมื่อ เมื่อ เมื่ออาทิตย์ก่อนนี่ครับ หลายๆคนคงจะได้เห็นข่าวนะพี่น้อง เรื่อง ไอ้มันมีมาสด้าคันเออมันมี รถฟอร์ดคันหนึ่งครับที่เป็นน้องผู้หญิงเนี่ยกับแฟนนะครับ ที่ไปเติมน้ำมันแล้วก็ได้ออกโหนกระแสนะครับ ไปเติมน้ำมันแล้วก็เป็น น้ำนะครับเป็นน้ำข้างในแล้วก็รถก็เสียนะครับ
ลองข้าวก่อน
ห่างค่าปั๊มนะครับแล้วเขาก็ เอาไปเขา ได้ซ่อมนะครับ เบิดไปแสนหนึ่งคือกัน
กลัวมันค่ะ
อืมเบิดไปแสนคือกัน
แสนสอง
แสนสองแสนเอ็ดเนี่ย เจ้าของปั๊ม ว่ามันเบิดหลายโพด <laughs> มันเบิดหลายโพดว่าอยากเสียให้จังซี่นะครับ อืม
เอารถเก่าบอกได้อีก
มัน คือถ้าถ้าของจริงมันก็อย่างนั้นแหละครับผมทุกยี่ห้อแหละ ถ้าของเจ้าใส่รีโวของเจ้าเป็นโตโยต้าเจ้าก็ลองไปเข้าศูนย์ลองเบิ่งกันย่ำรถเจ้าห้าง <laughs> เจ้าลองไปให้ว่าเอาของแท้เด้อมันเข้าศูนย์ของเขาศูนย์เขามีแต่ของแท้เบิดนะครับ เขาจะใส่ ลูกสูบลูกแท้อิหยังแท้เบิดนะครับ
รับประกันให้
เพราะว่าเครื่องรถเนี่ยบ่มีการโอเวอร์ฮอนนะครับผมในศูนย์นะ พี่น้อง มีแต่ เปลี่ยนใหม่เบิดนะครับ เสื้อใหม่ เปลี่ยนใหม่เบิดนะครับ มันก็ บ่แพงที่อยู่ได้เด้อเนาะ
เติมน้ำ เอา
เอามันคือบ่ถือ ถือเกียร์สอง
เกี่ยวถึง โอ้ย
เข้าเกียร์ถอยแต่ถือเกียร์สอง
โอ้ย
ยังขับล่องลงปะ ขับล่องลงปะ
เทไกลๆก่อน
หืม
ออกง่ายบ่
เอามันไม่ได้ขับยากเลยแหละขับรถ เจ๊ปูร่องว่าสิมาหัดขับอยู่เนี่ย
เอามันอัดตลอด ซารถด้วยสิ
เจ๊ปูร่องว่าสิมาหัดขับน้ำอยู่เนี่ย